เป็นอะไรมาครับ
เจ็บคอค่ะ
งั้นเดี๋ยวหมอขอดูคอหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
คุณพยาบาลหมอขอไฟฉายหน่อยสิ
อ่ะสักครู่ค่ะ
คนเป็นกันเยอะช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะฮะ เอ๊ะ ทำไมไม่ติดนะคุณพยาบาล
น่าจะยังไม่ใส่ถ่านนะคะ
อ๋องั้นงั้นใส่ถ่านให้หมอหน่อยนะ
อ๋อได้ค่ะสักครู่ค่ะ
หมอไม่รู้มันใช้ถ่านอะไรอ่ะ
อืมคุณหมอไม่รู้เหรอคะว่าไฟฉายใช้ถ่านอะไร
ไม่ทราบครับ
หุย
อืมนี่ค่ะ
ครับผม อ้าปากครับ
เอ่อคุณหมอคะเที่ยงนี้ที่โรงพยาบาลมีข้าวผัดกุ้งอะค่ะคุณหมอจะรับไหม
ครับ ผมว่าผมไม่รับดีกว่าผมแพ้กุ้ง
เป็นหมอแพ้กุ้งได้ไง
คุณว่าอะไรนะครับ
เออเปล่าค่ะ
เอ๊ะคุณมีประวัติที่โรงพยาบาลนี้ไหม
มีค่ะ
งั้นเดี๋ยวหมอขอเช็คประวัติหน่อยนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะคุณพยาบาลมันเปิดไงนะ
เอ่อเปิดอย่างนี้ค่ะคุณหมอไม่ใช่ค่ะคุณหมอคะด้านหน้านี่ค่ะเปิดขึ้นเลยค่ะ
อ๋อ
เออคุณหมอคะ
ครับ
เปิดคอมก็ไม่เป็นเหรอคะ
คือรุ่นนี้ผมไม่เคยใช้อะครับ
ฉันว่า ฉัน
เอ้าคุณจะไปไหนฮะ
ฉันย้ายโรงพยาบาลดีกว่าค่ะ
ทำไมครับ
ฉันไม่มั่นใจคุณหมอเลยค่ะถ่านไฟฉายก็ไม่รู้จักแพ้กุ้งอีกต่างหากเปิดคอมก็ไม่เป็นแล้วคุณหมอจะรักษาฉันได้ไงคะเนี่ย
รักษาได้สิครับผมเรียนมาครับผมเรียนหมอมา
ถามจริงๆอะค่ะคุณหมอขับมอเตอร์ไซค์เป็นไหมคะ
ไม่เป็นครับ
จบค่ะฉันขอไปโรงพยาบาลข้างหน้าดีกว่านะคะตายแล้วยังจะกล้ามารักษาคนอื่นเนาะทำอะไรก็ไม่เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ